ใครที่อยู่ราศีเมถุนและหน้าบึ้งเนี่ยมันขัดกับราศีชีวิตในช่วงปีเถาะมันจะมืดมนอะไรที่มันแย่ๆมันจะเจอกับตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นง่ายๆเลยกุญแจสำคัญดอกนี้คืออยู่ที่ปากยิ้มเยอะๆพูดมากๆนะครับ เรื่องของงานบอกแล้วเรื่องของการเงินว่านะครับ ชาวราศีเมถุนช่วงครึ่งปีแรกตั้งแต่มกราไปจนถึงช่วงเดือนพฤษภานะครับช่วงครึ่งปีนี้แม่เป็นจังหวะที่การเงินติดขัดครับอยากซื้ออะไรก็ยังไม่ได้ซื้ออยากลงทุนก็มันมีเหตุหรือว่ามีสิ่งที่ทำให้คุณไม่ได้ทำและไม่ได้เป็นนะครับแล้วก็ไม่ได้ซื้อด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนเรื่องการเงินถือว่ายังชะลอตัวอยู่นะแต่ว่ามีโชคมีลาภฟลุกๆในช่วงครึ่งปีหลังครับลงทุนทำมาค้าขายหรือไปของตังใครนะครับก็จะได้ด้วยไปเจรจาต่อรองเรื่องการเงินก็จะได้ด้วยนะครับถือว่าช่วงครึ่งปีหลังชีวิตเริ่มดีแล้วล่ะเฮงแล้วล่ะนะครับชาวราศีเมถุนอดทนนิดนึงนะแต่เรื่องของสุขภาพต้องระมัดระวังนะครับชาวราศีเมถุนเรื่องของอาการป่วยไข้เกี่ยวกับเรื่องของความดันนะความดันสูงต้องระมัดระวังนะครับ ทีนี้เคล็ดมงคลนะเคล็ดมงคลเสริมดวงชะตาของชาวราศีเมถุนในช่วงปีเถาะนะครับ มีโอกาสควรจะไปทำบุญนะครับเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะครับไปทำที่ใดมีการสร้างโรงพยาบาลนะหรือว่ามีโอกาสในการซื้อเตียงผู้ป่วยนะครับหรือว่าเครื่องมือแพทย์ก็ได้นะครับโรงพยาบาลสงฆ์ก็ถือว่าใช่ด้วยนะครับมีโอกาสควรไปไหว้ไปทำบุญหรือว่าการไปไหว้พระนะครับมีโอกาสควรไปไหว้หลวงปู่ทวดนะเคล็ดมงคลคือหาหลวงปู่ทวดนะครับมาพกเป็นพระประจำตัวในช่วงปีเถาะนี้นะครับ มาคราวนี้ สามราศีราศีที่สี่นะครับคือราศีกรกฎนะครับคนราศีกรกฎเป็นราศีปูนะสัญลักษณ์เป็นปูคุณก็จะเป็นนิสัยเหมือนปูปูเป็นยังไงนะรู้ไหมปูมันเป็นคนที่รักนะครับรักเพื่อนพ้องเพื่อนฝูงนะญาติพี่น้องเพราะว่าปูเนี่ยมันวางเวลาออกไข่มันจะเอาไว้ไข่ไว้ตรงกลางเห็นไหมตรงตรงกลางตัวนะครับเพราะฉะนั้นมันจะหนีบเพื่อนฝูงบริวารไว้จะห่วงลูกหลานบริวารโอ้โหเพื่อห่วงห่วงใครนักหนาก็ไม่รู้นะมันห่วงมากกว่าตัวเองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศี กรกฎเนี่ย จะเดือดร้อนเพราะการช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอนะช่วยเหลือเงินใครเจ็บตัวช่วยเหลือเรื่องของการไปช่วยเหลือเรื่องงานใครก็บางทีก็ถูกเขาด่าถูกเขาว่าหรือว่าต้องเสียเครดิตเสียชื่อก็เพราะคนที่คุณเอาเอาไปฝากนั่นนะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎเรื่องงานนะครับในช่วงปีสองห้าห้าสี่นี้ชีวิตหน้าที่การงานเริ่มดีขึ้นนะครับอะไรที่อึดอัดอะไรที่ติดขัดกำลังจะลุล่วงสบายใจยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีหลังตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนาถึงเดือนธันวานี้นะครับมีโอกาสได้ไปต่างประเทศมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับแล้วก็มีดวงของการเดินทางไปอยู่ต่างจังหวัดนะครับเปลี่ยนงานนะครับการงานมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนดีขึ้นนะครับ ตำแหน่งดีขึ้นโบนัสดีขึ้นโดยเฉพาะช่วงเดือนกรกฎาไม่เกินช่วงเดือนตุลาจะมีข่าวดีเรื่องงานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องงาน happy เรื่องเงินแน่นอนล่ะ happy ตามด้วยนะเพราะว่าจังหวะชีวิตนะครับ สิ่งใดที่คุณรอคอยอยู่นะครับให้เอ่ยปากพูดเองชาวราศีกรกฎเป็นโรคอะไรอย่างหนึ่งก็ไม่ทราบนะคือเวลาอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรอยู่ในที่ทำงานเนี่ยไม่ค่อยกล้าที่จะพูดนะครับพอไม่พูดปุ๊บหัวหน้าก็คิดว่าอ๋อคุณอยู่อย่างตำแหน่งตรงนี้ดีแล้วหรือว่าอ่ะโอเคอาจับไปอยู่ตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าคุณไม่แสดงเจตนารมณ์นะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎในช่วงปีเถาะนี้ถ้าอยากจะได้อยากจะดีอยากจะไปอยู่ตำแหน่งใดที่ใดนะครับให้เอ่ยปากนะเอ่ยปากกับหัวหน้าหรือเอ่ยปากตรงๆกับใครก็ได้นะครับที่เขามีส่วนได้ส่วนเสียในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณนะครับถือว่า happy อีกแล้ว การเงินก็ happy ความรักนะครับความรักแม่ความรักนี่ช่วงนี้คนราศีกรกฎเป็นคนที่แหมค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องอารมณ์ตัวเองมักจะเป็นโรคหัวใจนะครับ หัวใจประเภทใจอ่อนนะนะใจอ่อนเป็นคนที่ใจอ่อนมากๆนะอยู่ใกล้ๆใครแล้วมันจะเคลิ้มจิตใจไปอยู่ใกล้ๆชาวบ้านเขาอยู่เสมอนะครับอยู่ใกล้คนนี้ทำงานร่วมกับใครก็ชอบไปผูกพันคนข้างๆนะพอผูกพันเป็นห่วงเป็นใยนะสักพักหนึ่งมันก็เอามาอยู่ใกล้ตัวจากเพื่อนก็กลายเป็นแฟนจากแฟนก็กลายเป็นอ่ะเห็นไหมมันก็ไปของมันเรื่อยนะแหมเขาเรียกว่าชอบต่อความสัมพันธ์นะครับความรักในช่วงปีเถาะนี้นะครับปีกระต่ายนี้ ความรักดีขึ้นนะครับมีโอกาสมีคู่ซ้อนด้วยนะผมดูแล้วแหมเขาล่อแหลมมากใครที่มีคู่ซ้อนอยู่แล้วระวังความแตกนะครับระวังดีๆนะแปลว่าคุณเด่นเรื่องงานเรื่องเงินนะครับความรักถ้ามีสักคนหนึ่งหรือมีคู่หรือไปคว้าใครมาสักคนหนึ่งนะครับในช่วงปีนี้และมีคู่ซ้อนนะ ชีวิตเรื่องงานและเรื่องเงินมันจะแป๊กไปเลยเพราะว่ามันให้เลือกได้แค่อย่างเดียวนะคือจะเอางานเงินนะหรือจะเอาความรักที่เป็นซ้อนนะครับอืมเพราะฉะนั้นเลือกเอาเองละกันครับ ต่อมาคนที่เรื่องของสุขภาพบ้างนะครับสุขภาพระวังเรื่องของสายตานะครับมีปัญหาเรื่องตาเจ็บตาอักเสบบ่อยขึ้นนะครับสายตาสั้นยาวบ่อยขึ้นด้วยแต่ที่ต้องสำคัญมากที่สุดคือเคล็ดลับเสริมมงคลนะของคนที่เกิดในราศีกรกฎคือเรื่องของการซื้อของนะครับที่เกี่ยวข้องกับเครื่องทำทำความสะอาดนะครับน้ำยาทำความสะอาดหรือจะเป็นไม้กวาดก็ได้แปรงสีฟันยาสีฟันนะครับหรือจะเป็นน้ำยาซักผ้านะเอออะไรก็ตามที่ทำให้ร่างกายหรือบ้านสะอาดดูดีนะครับเอาไปถวายเป็นสังฆทานซะมีโอกาสอะไรที่ติดติดขัดขัดมาตั้งแต่ปีห้าสอง ห้าสามมาแล้วนะครับมันจะลุล่วงมันจะเปิดทางให้คุณนำพาให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นง่ายขึ้นแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ชัวร์นะครับต่อมา พอราศีกรกฎพอละจบละ เป็นราศีที่เด่นมากๆในเรื่องของความเป็นผู้นำคือราศีสิงห์นะครับคนราศีสิงห์นี่หน้าตาเป็นสิงห์นะเป็นสิงโตเจ้าป่านิสัยไม่ชอบฟังใครนะครับทำงานอะไรก็ตามชอบทำเดี่ยวทำคนเดียวนะแล้วถ้าบางทีเป็นโรคขี้รำคาญใครทำอะไรที่ดูแล้วขัดอกขัดใจขัดตาคุณคุณก็จะแหมเต็มที่เลยทำเองเลยนะอืมเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์มันจะรำคาญนะแน่แต่ว่าเป็นคนที่รักครอบครัวแน่ดูรูปเห็นไหม เป็นสิงโตที่รักครอบครัวนะครับอืมชาวบ้านหรือคนรอบข้างนี่แน่เห็นไหมเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆราศีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามพอจะถ้าต้องแลกกับพ่อกับแม่หรือกับคนในครอบครัวคุณจะไม่แลกเด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้นคนราศีสิงห์ถือว่าเป็นคนที่รักครอบครัวราศีหนึ่งเลยนะครับอืมหน้าที่การงานจะเป็นอย่างไรบ้างนะเห็นไหมรักครอบครัวรักอะไรทุกอย่างไปหมดดูในรูปนี้ก็จะเห็นได้เห็นไหมรักทุกอย่างทุกเพศทุกวัยทุกพันธุ์ด้วยนะ รักไปหมดเพราะฉะนั้นคนราศีสิงห์นะครับ เรื่องของหน้าที่การงานมีโอกาสประสบความสำเร็จเนื่องจากมีผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่ที่จะสนับสนุนแต่ที่ต้องระวังให้มากๆนะครับมีดวงที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรารักและเคารพนะครับล้มหายตายจากเจ็บป่วยนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างใกล้ตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงปีเถาะนี้ก็ดูแลสุขภาพของท่านให้มากๆนะครับหรือว่ามีโอกาสจะเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์นะครับวันแม่วันพ่ออะไรก็ได้นะครับมีโอกาสไปไหว้ไปเยี่ยมเยียนท่านให้บ่อยกว่าทุกๆปีที่ผ่านมานะครับเพราะว่ามีดวงของการสูญเสียหรือว่า ล้มหายตายจากเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายเข้าโรงพยาบาลนะครับ เรื่องงานอย่างที่บอกครับผู้ใหญ่สนับสนุนนะครับแต่ต้องระมัดระวังอารมณ์ชอบบางทีแบบ คิดหรือวางแผนอะไรก็ตามคิดมานานๆแล้วมักจะไม่ค่อยได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับนะเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์เนี่ย พอคิดปุ๊บต้องทำปั๊บเลยนะอืมปีนี้นะครับปีเถาะนี้คิดปุ๊บทำปั๊บแล้วจะสำเร็จแต่ถ้าคิดวางแผนไว้อีกสามเดือนห้าเดือนแล้วจะทำจะไม่ได้ทำนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์นี่ต้องรีบทำนี่คือเคล็ดลับของการทำงานนะครับแต่จะมีปัญหานะกับเพื่อนร่วมงานนะครับ มันจะมีดวงที่เพื่อนร่วมงานใกล้ตัวจะต้องลาออกหรือย้ายไปที่อื่นหรือถูกโยกย้ายนะครับคนที่คุณใกล้ชิดใกล้ตัวหรือว่าคนที่ฝากฝังได้นะเขาจะไม่อยู่กับคุณในช่วงในช่วงในปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นทำอะไรต้องทำด้วยคนเดียวแล้วนะครับไปไหว้วานใครลำบาก เรื่องของการเงินครับช่วงนี้ ลำบากนะปีห้าถือว่าปีเถาะเนี่ยนะครับ ลำบากเรื่องการหาเงินมากๆเลยติดติดขัดขัดมีดวงเสียเงินนะครับเสียเงินให้กับเพศตรงข้ามเยอะเสียเงินให้กับการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับหรือว่ายานพาหนะด้วยนะและที่สำคัญคือระวังของหายนะครับคนราศีสิงห์นะครับมีดวงของการเสียของรักของหวงนะครับอาจจะเป็นกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์เครื่องประดับของใช้นะครับ เกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้นะคืออุปกรณ์สื่อสารสูญหายเสียหายพังนะครับอารมณ์ที่ต้องสำคัญนะครับคืออารมณ์ปีนี้ระวังอารมณ์แบบเหวี่ยงแรงหยิบอะไรโมโหปุ๊บคว้างนู่นคว้างนี่ของพังนะอืม เพราะฉะนั้นการเงินต้องระวังของสูญเสียเสียหายนะครับความรักนี่นะครับช่วงนี้ ดวงชะตาดาวความรักนี่เริ่มสดใสขึ้นมานะครับสดใสขึ้นมาแล้วถ้ามีคู่อยู่แล้วเนี่ยมันจะมีความสนับสนุนเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้ไปเที่ยวร่วมกันยังต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าไปต่างประเทศเลยนะครับ ถือว่าคนที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยอึดอัดในช่วงปีห้าสาม ห้าสี่ความรักกลับดีขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดนะ จุดที่สำคัญที่ต้องระมัดระวังนะครับใน เรื่องของคนที่เกิดราศีสิงห์คืออารมณ์ คุณจะอารมณ์เหวี่ยงแรงขึ้นคนอยู่ข้างๆตัวนี่เหมือนจะเอาไฟไปจี้นะคนเกิดราศีสิงห์นี่เป็นคนธาตุไฟนะครับคุณจะเอาไฟไปจี้ชาวบ้านเขาบ่อยขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแฟนคุณก็จะโดนด้วยแล้วแฟนคุณก็จะเหวี่ยงกลับมาทำให้เออเกิดการทะเลาะเล็กๆน้อยๆอยู่เสมอคนราศีสิงห์นี่ส่วนใหญ่ทะเลาะก็เป็นการทะเลาะเรื่องไม่เป็นเรื่องอะนะอืมเพราะฉะนั้นปีนี้ต้องระวังดีๆนะครับ ต่อมาเคล็ดมงคลเสริมดวงชะตานะครับ มีโอกาสนะครับควรจะทำบุญด้วยค่าไฟนะครับค่าไฟหรือว่าซื้อหลอดไฟซื้อเทียนนะครับไปให้ที่วัดก็ได้นะครับอะไรที่เกี่ยวกับแสงสว่างนะครับควรจะนำไปบริจาคนะครับหรือตะเกียงก็ได้นะตะเกียงน้ำมันนะครับ นำไปถวายเป็นสังฆทานให้กับที่วัดนะครับ มาคราวนี้เป็นราศีกันราศีต่อมานะครับชาวราศีกันในช่วงนี้ช่วงปีนี้นะครับ มีความสบายใจในเรื่องของหน้าที่การงานดีขึ้นเพราะว่าสัญลักษณ์เป็นรูปผู้หญิงนะครับนะรูปผู้หญิง เขาเรียกเป็นผู้หญิงพรหมจรรย์ด้วยนะอืมซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ารูปมันก็เป็นพรหมจรรย์ดูยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นนิสัยจึงเป็นคนรักสันโดษนะครับชอบที่จะอยู่คนเดียวนะครับแล้วก็เป็นคนที่ห่วงหาอะไรอาวรณ์คนรอบข้างเยอะแล้วที่สำคัญเป็นคนละเอียดทำงานละเอียดนะครับถ้าทำงานเกี่ยวเรื่องบัญชีเรื่องตัวเลขเรื่องของการประดิษฐ์ประดอยพวกนี้โอ้โหดีทำดีได้มากกว่าราศีอื่นๆด้วยนะครับหน้าที่การงานในช่วงปีนี้มีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับนะช่วงครึ่งปีแรกดีแต่ครึ่งปีหลังไม่ดีจำไว้นะคนราศีกันนะครับช่วงมกราถึงพฤษภาคิดอยากทำอะไรรีบทำรีบทำซะแต่พอเข้ามิถุนาไปจนถึงเดือนธันวาโอ้โหช่วงนี้แหละอะไรก็ไม่เป็นใจสักอย่างเลยหัวหน้าผู้ใหญ่จะมากดมาบี้คุณอ่าทำให้คุณเครียดมากขึ้นนะครับคนราศีกันนี่ช่วงครึ่งปีแรกเป็นช่วงโอกาสทองช่วงครึ่งปีหลังเป็นช่วงที่คุณต้องอยู่สันโดษตัวคนเดียวก้มหน้าก้มตาทำงานอะไรของคุณไปนะครับไม่ต้องไปหือไปอือมากเพราะว่าเจ้านายจะทำให้คุณเครียดที่สุดนะครับเรื่องของ หน้าที่การงานเสร็จเป็นเรื่องของการเงินบ้างนะครับการเงินในช่วงปีเถาะนี้ ชีวิตอย่างที่บอกครับการงานครึ่งปีแรกดีการเงินเช่นเดียวกันการเงินช่วงตั้งแต่เดือนมกราไปจนถึงช่วงเดือนพฤษภาแม่มีโชคลาภฟลุกฟลุกนะครับเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับโดยเฉพาะ เขาเรียกว่าถ้าใครไม่ที่แบบ ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยโชคลาภมันมีนะมาจากเลขที่เกี่ยวกับเลขที่บ้านหรือว่าเออเลขที่ห้องของคุณนะเพราะฉะนั้นแม่ชาวราศีกันเอาไปใช้ซะ อีกประการหนึ่งเรื่องของการเงินนะครับไปเจรจาไปติดต่องานสิ่งใดนะครับ จังหวะแรกจะไม่สำเร็จแต่จะสำเร็จในจังหวะที่สองนี่จำไว้นะครับจังหวะที่สองพอครั้งแรกไม่สำเร็จปุ๊บอย่าเพิ่งรีบท้อจังหวะที่สองหรือว่าครั้งที่สองไปจัดการซ้ำซะจะสำเร็จนะไปขอตังไปขอเงินไปขอความร่วมมือจากใครไปติดต่อไปเป็นเซลล์ขายอะไรก็ตาม ครั้งแรกจะลำบากครั้งที่สองจึงจะสำเร็จนะครับ การเงินต้องระมัดระวังหนึ่งอย่างคือคุณมีดวงของการใช้เงิน แบบจุกจิกและไม่ได้อะไรสักอย่างเลยนะตลอดปีเลยนะเก็บเงินไม่อยู่นะชาวราศีกันในช่วงปีนี้นะครับใช้เงินโดยการซื้อนู่นซื้อนี่กระจุกกระจิกเสื้อผ้าหน้าผมรองเท้ากระเป๋าอ่าอะไรของคุณเนี่ยนะอุปกรณ์เกี่ยวเสริมเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์หรือว่าโทรศัพท์นะครับจนเกลี้ยงสุดท้ายไม่ได้เหลืออะไรเลยนะเพราะฉะนั้นการเงินระวังนะครับ ความรักเช่นเดียวกันนะครับ ความรักอันนี้เด็ดนะเพราะว่าช่วงครึ่งปีแรกมกราจนถึงเดือนพฤษภาเนี่ยแม่ดาวความรักเด่นสดใสได้โชคได้ลาภจากเพศตรงข้ามนะครับเป็นจังหวะที่ถ้าคบกับใครอยู่ให้ไปขอความรักจากคนนั้นนะเล็งรู้ว่ามองใครแล้วเออรู้สึกถูกใจไปคุยกับคนนั้นซะนะแล้วจะสำเร็จนะครับความรักถือว่าสดใสมากๆด้วยนะครับต่อมาเรื่องของ มงคิดเรียกเคล็ดมงคลนะเคล็ดมงคลที่พูดอยู่คนเดียวเลยนะ นี่คุณฟังผมที่แบบเหนื่อยบ้างไหมเนี่ยเออแต่ผมไม่เหนื่อยเลยนะสนุกนะในหัวแบบโอ้โหพยากรณ์